Này, camera này.
เอ้าทำไมไฟสองหลอดนั้นไม่ติดวะ
ติดอ่ะนานแล้ว
หรอ
เออ
สี่หลอดเลยเนี่ยนะ
ข้างล่างไม่ติดเลย
อ้าวเหรอ ไม่รู้เนี่ยพี่จะได้ให้เขาเปลี่ยนให้เลย
ไม่ต้องแล้วพี่ ก็เปิดไม่ได้อะไรเลย
เออไม่สว่างนะ ตัดเลย รีวิว 4-5 ส่วนผ้านะคะพี่ ไม่ได้รีวิวหลายวันนะงานเนี้ยงานขายดีมาก ปังปัง ปัง
แน่นมาก
ปัง เออ ลงใหม่ลงวันไหนวะเมื่อ2 วันก่อนปะล็อตเนี่ย2 วันแล้วเนาะ
วันละ
ลงอีกแล้วนะ ขายเก่ง ลงของก็เก่ง ลูกค้าซื้อกันเก่งๆนะลงของเก่งมากเลยช่วงนี้ <laughs> ลงทุกวัน
ครับ
นี่ป้ายขาว4-5 ส่วนผ้าป้ายขาวนะคะ เลิศโอ้ยเลิศแค่ไหน โอ
พี่เห็นป่ะเห็นเสียงป่ะ
้ โห
จะเห็นได้ไงเสียง
เออ ได้ยินไหม
โอ้โห
นี่
นี่ไซส์แบบกำลังดีเลยพี่จ๋าอวบๆอะ ประมาณ30ถึง36 38บวกลบนะคะงานค่อนข้างสะอาดเลยเบอร์1เปอร์เซ็นต์เสียน้อยประมาณ 5-10% เท่านั้นนะจ๊ะหรืออาจจะไม่ถึงนี้นะแต่ว่าเวลาใครพูดเนี่ยใครจะพูดเผื่อไว้นะพี่นะ โอ้ใหม่จริงจ้ะ ใหม่จริงๆใหม่จริงๆ CK โอ้ยเลิศจังเลย เหมือนเดิมนะคะโปรโมชั่น2กระสอบลด500 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าใครรับรีวิวลองก่อนลูกนึงแค่ส่งให้ฟรีด้วยปกติค่าส่ง200 บาทนะจ๊ะไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวจ่ายให้เองจ้ะ นี่ สวยๆเลิศๆสะอาดอันนี้ประมาณ38 40ได้นะตัวนี้นะ โอ้โหสีขาวแบบ ขาวสะอาดมาก
เฮ้ยเนี่ยเรารีวิวนี้เสร็จแล้วเรากลับบ้านเลยไหม
เออ
เอ้ยวันนี้จะไปไหนนะ ไม่เราจะไปออกกำลังกาย
นี่ ป้ายห้อย
เออ
จะไปวิ่งเหรอมุก
ไม่ว่าเห็นเขาวิ่งเราจะไปวิ่งแล้วค่ะ
ต่อไปมุกก็ต้องรีวิว oversize สาวอวบไม่ได้แล้วนะเพราะมุกจะผอมแล้วใช่
จริงเหรอ 70 โลแล้ว
70ที่ไหนล่ะ80
70
70 เอง
70 แล้วเหรอ
เออ
อืม
70 แล้วไม่กี่วันคืนนี้2
โอ้โห
โลแล้ว
โอ้โห อดอยากปากมันเลยมีแต่คนซื้อของมาฝากช่วงนี้
ไม่ เนี่ย บอกพี่อ่ะพาพี่อะมึงไปกินอ่ะมากินนิดเดียวก็ บอกมึงกินให้หมด
เออ
แหม
บอกพี่นะบอกพี่
มันกินไม่หยุดเลย
บอกพี่นะ
นี่ใครรับใครรับรีบเลยมัวแต่โม้เนี่ยลูกค้าออกหมดละ
ไม่กี่วันขึ้นชอบเรา
<laughs> ป้ายห้อยงานสะอาดสะอาดนะพี่นะ
หิวอ่ะ
เย้ย
สวยอะจริง
หิวอีกแล้ว
หิวแล้ว
โอ้หิวอะไรล่ะนี่เดินจะไม่ได้ละอ้วกอ้วกดีกว่า โอ้โห40ไปเลย
พักกินข้าวมาแป๊บเดียวแสงจะหมดแล้ว
เออ <laughs> งานสะอาดพี่เปอร์เซ็นต์ตัวเสียน้อยตัวเปื้อนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ 5-10% นะคะ ขายได้อ่ะพี่เอาไปมีกำไรแน่นอนนะแค่บอกเลย
พี่บิ๊กครับฟังดูว่า
ยังไม่รู้
บอกไม่สูง
รีวิวก่อนเราจะต้องรีบรีวิวเพราะว่าลูกค้าจะได้
แสงจะหมด
เห็นมึงโง่
นี่ป้ายห้อยอีกแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าลูกค้าเราอ่ะมาย้อนหลังมาดูย้อนหลังกันเยอะ
เออ กับทีเดียว
แก๊ปจ้าโอ้ย นี่อุ้ยอันนี้เหมือนผ้าลีนินเลยเนาะตัวเนี้ย
ถ้ามีแบบปนๆน่ะ
ปนบ้างนะพี่นะอุ้ย ลายอะไรอะสวยจังเลย
มันสี
แล้ว
ไม่
แม่สาวน้อย ไม่น้อยแล้วนะเนี่ยไซส์เนี่ย
อืม
สวยมาก โอ้ยสวยจริงๆ 4-5 ส่วนผ้าสินค้าขายดีอันดับต้นๆของโกดังเลยนะคะพี่
ขายหมดไปมากกว่า500ลูกแล้วมั้ง
โอ้โหเยอะมากถ้ารวมตั้งแต่เมื่อสิ้นปีนะเยอะมากหลายร้อยลูกมากนะคะการันตีเลยอ่ะ
เหลือหน่อย
ขาประจำนี่แบบอื้อหือบางคนมา
เหลือน้อยละ ค่ะประจำมาวันเว้นวันเลยเนาะ
ใช่
ที่เนี่ยนี่สกอต
เขาไปขายตัวละ50 บาทเองนะลูกค้า
50 บาทแล้วพี่วิชัยขาย80
แต่เขาแบบ แต่เขาอาทิตย์หนึ่งแบบ
มาหลายวันน่ะ
เออมาแบบสองรอบสามรอบเงี้ยเออ
ขายตัวละ 50แต่อาทิตย์หนึ่งมาหลายวันนะพี่เขากำไรตัวละประมาณ30 บาทนะแค่ตีให้
ขนาดเขาขายแบบนี้นะ
แค่เลี้ยวเลี้ยว
ขายเร็วขายแบบออกเร็วอะ
อืม
กระสอบหนึ่งมัน45 โลเนาะมันอยู่ที่ประมาณ140-150 ตัวนะคะ150 ตัวกำไรตัวละ30ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย 4,500 แล้วนะถูกๆต่ำๆนะแต่ราคากระสอบแค่ 2,900 อ่ะพี่ได้กำไร 4,500 ต่อกระสอบอ่ะ ไม่รวมกับบางคนนะลูกค้าประจำนะบางคนนะที่ไปขายอ่ะจะขายอยู่ที่ตัวละ80 บาทนะคะ
อืม
กำไรก็ทวีคูณเข้าไปอีกจริงๆโอ้ดูขาวดิ
เจือ
ขาวก็ขาวเลยอ่ะอันนี้พูดจริงๆรีวิวใครส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะพี่
ขาเจือหน้าเจี๊ย
นี่ดูป้ายห้อยดิดูความใหม่นะคะ ความใหม่ป้ายห้อยของนาง สวยจริงพี่ต่อมแต้ม
เบีย เบียร์ลำโค
เบียร์รัมโคโคลัมเบียเอาตัวนี้ขาดนิดนึง
ตัดไปแต่งเอา
ต้องแบบมีแบบเอ้ยอะแดปแต่งนั่นแต่งนี่นะคะ มันก็ถัวๆกันไปพี่จ๋าใครบอกเลย ว่างานน่ะที่บริษัทที่แค่นำเอาเข้ามาขายเนี่ยแค่แบบค่อนข้างที่จะคัดนะ ถ้างานไหนใครเอามาเปิด test แล้วมันไม่สวยมันไม่โอเคพี่เอาไปขายไม่ได้ใครก็จะไม่เอามานะคะ เชื่อมั่นได้เลยว่าถ้าพี่เอาไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์ตัวเสียน้อยไม่เยอะไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะพี่นะมันก็ต้องมีบ้างนะมือสองนะ ใครที่เคยเล่นงานมือสองรู้อยู่แล้วพี่จ๋า
ไปอย่างรวดเร็ว
ไปอย่างเร่งด่วนนะคะเพราะว่าแสงลิบหลี่มากตอนนี้
ต้องมีเรามีต่ออีกเราจะให้ได้หลายๆงาน
เออ
ค้ารออยู่
ไอ อยากให้ได้ลูกค้าได้ของสวยๆอ่ะ เราพยายามสลับกันไปเรื่อยๆนะวันไหนรีวิวแล้วเราก็จะไม่รีวิวงานเราก็จะสลับไปสลับไปนะคะพี่บางงานอ่ะ
มันมีหลายงานไง
บางงานเราอุ๊ยอันนี้สวยมากเลยค่ะบาน บางงานเราไม่ได้รีวิวก็จริงแต่ก็มีของนะเพราะว่าลูกค้าเราจะรีวิวงานที่ลูกค้าขอมาเยอะๆเนาะ
ไหนไม่ได้รีวิวแต่ก็มี
ใช่
ขายได้เรื่อยๆบางคนเป็นลูกค้าประจำ
อย่างเช่นเลยอนขาสั้นมีอยู่นะคะไม่ได้รีวิวเลยเพราะว่าของน้อยอะไรอย่างนี้นะพี่นะ
เลยอนสั้นเลยอนยาว
ที่วันนั้นรีวิวของลูกค้านะคะซื้อ2ลูกอุ้ยดูความใหม่ดิ
เสื้อโพลี่เมื่อวานรีวิวไปโอ้โหลูกค้า
ยอดแตกเลยอะ
ทักบึ้มวันนี้เลยยังไม่ได้มารีวิว
ดูความใหม่ ใช่เดี๋ยวอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะเดี๋ยวใครดูอีกทีว่าใครจะรีวิวอะไรให้นะคะ อันไหนที่ยังไม่ค่อยได้รีวิวเดี๋ยวใครจะจัดให้ จะหางานเซลล์หางานแบบถูกๆมาให้ลูกค้าได้แบบเอาไปทำกำไรกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามไว้ให้ดีนะพี่จ๋า เวลาใครรีวิวแบบว่าเอ้ยงานถูกๆสวยๆพี่จะได้ไม่พลาดเนาะ โอ้ยดูสิดิ สีแบบโอ้ โอ้โหสีแซ่บมากเลย มีทุกโทนสีพี่จ๋า สีสุภาพ สีพาสเทล สีสดใส ทุ่งลาเวนเดอร์มีหมดนะคะงานค่อนข้างสะอาดเลย
แม่ด็อกเกอร์
เดี๋ยวเกิดไม่ได้ดูแบรนด์เลยดีกว่าพี่
แต่แบรนด์มีเห็นหลายตัวอยู่ไม่ได้สังเกต
บางคนเขาไม่ค่อยซีเรียสเรื่องแบรนด์นะแต่ถ้าใครเอาไปรีดนิดนึงนะใครบอกเลยใหม่มาก
รีบ ก็ลีน
รีอีกแล้วเนี่ย คือไม่ค่อยได้ดูเลยนะพี่ แล้วไซส์ดีด้วยไซส์ไม่เล็ก 30-38 บวกลบนะคะ เปอร์เซ็นต์ตัวเสียก็น้อยงานขายดีอันดับต้นๆเลยอ่ะขายทุกวันนะคะงานนี้ถึงไม่ได้รีวิวเราก็ขายอยู่แล้วนะ ลีกแล้วจ้า โอ้ย มุก70 โลเก้าอี้จะหักเลยเหรอ ดูความขาวดิเนี่ยดูความป้ายห้อยของนางนะคะ นี่ความดอกก็มีจ้าดอกมากดอกน้อยแล้วแต่กระสอบนะจ๊ะแต่งานสะอาดสะอาดค่ะพี่ โอนารีขายดีแน่นอนนะคะงานนี้ขายแม่บ้านอ่ะพี่ตามตลาดนัดก็ได้นะคะหรือว่าแยกสวยๆไปขายแบบตามออฟฟิศอ่ะ เนาะขายได้นะ นี่อุ้ยอันนี้ก็มี42นะติดมาบ้างนะคะแล้วแต่กระสอบนะพี่นะ
มีทุกไซส์เอาง่ายๆอ่ะ ใครมาหาไซส์ไหนก็จะได้มีของให้เขา
ไซส์อวบอวบ ไซส์อวบอวบอะจริงๆ Dogger
เอง
คนทำงานก็ได้แม่บ้านก็ได้ขายได้หลายกลุ่มเลยนะโอ้ยลืมให้ลูกค้าดูคลิปที่พี่วิชัยส่งมาโหย
โหดูดิ
โอ้โหดูความสวยดิคนมุงกันแบบเยอะมากลูกค้าใครเอาไปขายตัวละ80 บาทอะ
เสื้อ
ลีกแล้ว
ขนาดขาย80คนยังแย่งกันเลย
คนมุงโอ้ยเดี๋ยวหาว่าโกหกเดี๋ยวจบคลิปก่อนเดี๋ยวจะหาให้ดู รีวิวแค่ส่งฟรีนะคะหรือพี่จะเลือกเป็น2กระสอบลด500ก็ได้นะคะ ขออนุญาตหารีวิวแป๊บเด้อ <coughs>
งานคอตตอนเมื่อกี้รีวิวลูกค้าก็ทักมารับแล้วนะ
ทักรัวนี่พูดจริง
พอจบไลฟ์แล้วทักกัน 4-5 คนงงมากเลย
ใช่เพราะว่าโอ้โหป้ายห้อย
ทำไมตอนไลฟ์ลูกค้าไม่ F มาเลย
<laughs> แย่งลูกรีวิวกันนะคะ
มันจะได้จบไปเลย จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
ดูเช็ดดู
ดูเสร็จทักมากัน
เพราะว่าอะไรบางคนอ่ะไม่เห็นไม่แจ้งเตือน เยอะมากนะคะลูกค้าที่บอกแค่ว่าไม่แจ้งเตือนนะพี่นะพยายามเข้ามาเม้นกันบ่อยๆกดไลค์กดจุดกดหัวใจกดอะไรก็ได้พี่ ป้ายด้วยเด้อ ป้ายตรงนู้นนะคะ แคปหน้าจอเลย 2,900 บาทส่งกระสอบลด500นะคะรีวิว1ใหม่1ก็ลด500นะจ๊ะพี่ เดี๋ยวแคร์ให้ดูนะเนี่ยคลิปลูกค้าประจำเนี่ยขายตัวละ80 บาทนะพี่คนมุงกันแบบดูดิ ดูค่ะ80 บาทนะคะคนมุงกันเยอะมากอ่ะดูดิเห็นไหม ลูกค้าใครเอาไปขายอ่ะ นี่
ขาย80ยังมุงขนาดนั้น
ใช่ขาย80แบบยังมุงขนาดนี้พี่เนี่ย ไม่รู้ซื้อจากร้านไหนขายไม่หยุดเลยเห็นไหมเห็นไหมรีวิว พี่วิชัยน่ารักมากเนี่ยเห็นนะ นี่เห็นไหมบอกแล้วว่าลูกค้าแค่เนี่ยน่ารักเห็นปะ สวยงานสวยบอกสวยนะคะ โอเค
ต่อ